อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะป๊าป๊าอ่ะ อ่ะป๊าป๊าเอา egg ให้ teddy หน่อยอ่ะ good boy ด้วยนะหนึ่งสองสามด้วย
หนึ่ง หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
Good boy ลูก
หนึ่งสองสามสวัสดีครับเฮ้ย หนึ่งสองสามสวัสดีครับ
นะฮะฮะหงุดหงิดเห็นไหม เออ
เยอะมาเนี่ย เนี่ย
อันนี้อันนี้ เอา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 เตีย นะ good boy กับลูกหนึ่งสองสาม good boy ป๊าป๊าก่อนนะนะ Teddy อีกแล้วนะ
You open alone มั้ง
Open alone เอ้า
นะไม่ยัง เฮ้ย นี่อะไร นี่ need มา eat egg for teddy bear นี่ Dickerchen มั้ง
ฮะ โอ้โอ้นี่ป๊าป๊าดูนี่นี่น่ารักกันนะนี่สลีนี่นะ สลีเบียร์เหรอไปไปไปกินไข่ลูกไปไปนั่นนะ good boy good boy ยังไง good boy ยังไง ฮะ หนึ่ง นะดองดำหนึ่งดองดำ <laughs> ไปกินไข่เร็ว ไข่หนูอะไข่หนูอะ Teddy ไข่แหม good boy good boy หนึ่งสองสาม good boy น่ารักจังเลยหนึ่งสองสาม good boy อีไข่ตัวเองอะลูกไข่อะเอาไปไหนเดี๋ยวเพื่อนมาเอานะลูกนะ